คนที่สะดุดล้มในวันนั้น อ่ะอ่ะจะถือไมค์ก่อนอ่ะ
ให้พี่ให้พี่ทำอะไรเนาะ
อวยพรก่อน เอ้าอวยพรก่อนเออเธอมางานวันเกิดเขาอ่ะยืนด้วยยืนด้วยรับฟังหน่อยเออ
อ๋อ เอาล่ะ <laughs> เอาเลยเหรอ นี่นี่กี่ขวบแล้ว โตแล้วเหรอ น้อยกว่าพี่อ่ะ เอออันนี้ไม่โต
ใจเย็นใจเย็น
ปาก เราเล่นเราเล่นขอให้นีนี่สวยสวยขอให้
สวยอยู่แล้ว
ก็สวยขึ้นไปอีกได้ ขอให้นีนี่แบบว่ามีสิ่งที่อยากจะทำก็ขอให้ได้ทำได้ได้ได้แบบว่าอยู่ในเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเลือกแล้วก็ขอให้นีนี่เจอแต่เรื่องที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีอ่ะก็ขอ เหมือนเอาเรียกพี่มาทำไม ก็ขอให้นีนี่มีแต่ความสุขแล้วก็รักนีนี่เสมอแบบว่าวันนั้นอะเพิ่งเพิ่งเปิดรูปไอ้นั่นอะที่ส่งไปให้อะ ที่เป็นเป็นเคยเขียนจดหมายหานีนี่ตอนที่แบบว่าออกจาก ซี จี เอ็ม แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบว่าจดหมายถึง roommate คนสุดท้ายแล้ววันนั้นก็ส่งไปหานีนี่
อืมอืม
คือแบบว่ามีอันนึงหนูโกรธพี่ฟอร์ใช่ไหมแล้วพี่ฟอร์ก็ส่งจดหมายมาให้ใต้ห้องน้ำอะ คือหนูไปหลบในห้องน้ำเพราะหนูโกรธหนูนอยใช่ไหมแล้วในห้องน้ำพี่ฟอร์ก็สอดจดหมายไว้ใต้ห้องน้ำอย่างเงี้ย คือแบบว่าจดหมายแบบขอโทษอ๋อน่ารักมากก็พอแบบพี่ฟอร์ส่ง story มาแอบแบบ ซึ้ง <laughs> แบบแอบซึ้งนิดนึงแบบคิดถึงแบบ moment เก่าๆที่แบบเคยอยู่ห้องเดียวกับพี่ฟอร์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พี่ฟอร์ไม่อยู่แล้ว
ยังอยู่แต่ยังอยู่
เอาอีก เออแต่ก็แบบได้เจอกันบ้างถ้าหนูไม่จัดงานจะมาไหม คงไม่ได้เจอกัน <laughs> ใช่ฟอร์เขาคิวแน่นนะคะเพิ่งปล่อยเพลงทุกคนฝากฝากด้วยนะคะฝากเร็วฝากเพลง
ให้น้องพิมพ์อวยพรก่อนสิ
เออไม่รู้จะอวยพรอะไรเลย <laughs> เพราะว่าคือที่นี่ก็แบบดีพร้อมมีทุกอย่างอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย เอา <laughs> เอาเป็นว่าขอให้พี่นี่มีความสุขมากๆสมหวังทุกๆอย่างแล้วก็มีแต่สิ่งอ่ะอย่าเพิ่งไล่หนูนะ <laughs> เดี๋ยวเราบอกว่าไอ้สิ่งไม่ดีออกไปอ๋อ <laughs> กลัวแอบกลัวนิดนึงก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่นี่นะคะมีแต่คนรักมากๆมากมายแบบนี้ร่ำรวยสวยๆแบบปังไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะแล้วพอถึงไหนนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะคะ อ๋อฝากเพลง
อ๋อยังจะให้ฟังอีกเลย โอเคค่ะ ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จะปล่อย เอ็ม วี เพลงเสียทุกอย่างเพื่อเสียเธอไปนะคะ ในช่องของ Box Music ตอนเที่ยงวันค่ะ ฝากไปติดตามด้วยนะคะ แต่ตอนนี้สตรีมมิ่งฟังได้แล้วทุกช่องทางค่ะ ฝากด้วยค่ะ
นี่นี่อีกคนนึง มาเป็นเพื่อนหน่อยไม่มีเพื่อนแล้ว นี่ให้พี่โฟกัสอวยพรให้หน่อย ดาราดังนะคะนางแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นน้องพี่ฟอร์จูน ค่ะไม่รู้ว่ารู้จักกันไหมแต่ก็ nice to meet you ค่ะทุกคนก็เอ่อวันเกิดนี้นี่พรุ่งนี้ใช่ไหมก็เอ้ยสองวัน ข้าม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 เลยเฮฮาจำได้กันหรือเปล่าประมาณนี้เออเออเออจำได้ทุกคนจำได้เก่งมากก็ขอให้นีนี่มีความสุขมากๆแล้วก็ทุกคนก็อวยพรอยู่แล้วแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆมีความรักที่ดีเสมอมา <laughs> แล้วก็เออขอให้ทุกคนบนโลกใบนี้แล้วก็โลกใบนี้ใจดีกับนีนี่เยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ ใช่แล้ว
อ่ะโอเคคิดว่าน่าจะเรียบร้อยสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวไงให้น้องไปพักกันก่อนนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับก็สนุกกับบรรยากาศต่อไปก่อนนะครับช่วงนี้ อ่ะเชิญเชิญเชิญไปพักก่อนเลยครับ